ภูมิปัญญานวัตกรรมต้องได้รับการคุ้มครองจดลิขสิทธิ์ ส่งเสริมด้านการตลาดสินค้าทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่ตลาดโลก พรรคช่วยชาติเชื่อมั่นว่าเมื่อเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ประชาชนมีรายได้อย่างยั่งยืน จะส่งผลให้ประชาชนพัฒนาได้เต็มศักยภาพ ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม เราต้องเป็นศูนย์กลางของโลก น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในภาคการผลิต ด้านการเกษตร พรรคช่วยชาติจะแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำทั้งระบบของประเทศ ประเทศไทยไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ แต่ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องการเก็บกักน้ำ พรรคช่วยชาติจะนำระบบธนาคารน้ำใต้ดิน มาบริหารจัดการแหล่งน้ำในชุมชน พรรคช่วยชาติมองว่าถึงเวลาแล้วประเทศไทยต้องมีรัฐสวัสดิการ ทุกคนต้องได้รับการดูแลจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน กลุ่มองค์กรภาคประชาชน กลุ่มจิตอาสาที่ทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ต้องได้รับค่าตอบแทน เช่น อปพร.พรรคช่วยชาติต้องปลูกฝังความรักชาติ จิตสำนึกต่อแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่ พรรคช่วยชาติจะนำ3วิชาหลัก วิชาหน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประวัติศาสตร์ ให้เป็นแกนหลักในการปลูกฝังค่านิยมความรักชาติ รักแผ่นดิน